ระเอกหนุ่มไมค์พิรัชต์นะคะ ที่ออกการตื่นเต้นดีใจสุดๆเลยค่ะ เมื่อผลงานภาพยนตร์ฮอลลีวูดของเขาเรื่องแรกกำลังจะเข้าฉายในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ หลังจากภาพยนตร์เรื่อง The Misfits ได้ปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์ออกมาให้ได้ตื่นเต้นกันนะคะ เพราะว่ามีนักแสดงไทยหนึ่งเดียวของเรื่องนี้ อย่างพระเอกหนุ่มไมค์พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล ได้โชว์ฝีมือการแสดง ร่วมกับนักแสดงฝั่งฮอลลีวูดเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งก็ถูกเลื่อนฉายในไทยเนื่องจากโควิด สิบเก้า นะคะ ล่าสุดได้ฤกษ์ดีในช่วงค่ำวันนี้ จัดงานเปิดตัวรอบ gala night ก่อนที่จะเข้าฉายอย่างเป็นทางการวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะทางด้านนักแสดงหนุ่มไมค์พิรัชต์ก็เปิดใจว่าตื่นเต้นที่หนังจะได้เข้าฉายสักทีนะคะ เพราะว่าที่อเมริกาเข้าฉายไปก่อนหน้านี้แล้ว กระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ ยอมรับว่าตอนแรกก็คาดหวังแล้วก็กดดันอยู่ไม่น้อยนะคะ แต่ว่าพอได้เจอกับนักแสดงทุกคนก็หายกดดัน ทั้งนี้ก็อยากจะให้แฟนๆชาวไทยได้สนุกไปกับหนังเรื่องนี้อีกด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากจบเรื่องนี้ก็มีงานทางฮอลลีวูดเนี่ยติดต่อเข้ามานะคะ แต่ก็ต้องอยู่ที่โอกาสเนื่องจากว่าต้องไป cast ก่อนค่ะ
ตื่นเต้นครับเพราะว่าจริงๆที่อเมริกาเนี่ยเขาฉายไปสักพักหนึ่งแล้ว แล้วที่เนี่ยคือก็ได้มีโอกาสให้แฟนๆชาวไทยได้มาดูเรื่อง The Misfits กันก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นจนหัวใจเต้นแรงเลยครับคือจริงๆในในทุกๆการถ่ายทำหรือการทำงานในต่างถิ่นอะไรเงี้ย คือผมได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ซึ่งในเรื่องของ The Misfits เนี่ยก็คือเราได้ไปเห็น production ของอีกแนวหนึ่งอีกประเภทหนึ่งเป็นครั้งแรกเลยครับผมแล้วก็ได้ร่วมทำงานกับคนที่ต่าง culture กัน ผมคาดหวังให้ทุกคนมาแค่ enjoy กับการดูหนังเรื่องนี้ครับผม
ส่วนเรื่องงานที่ประเทศจีนนะคะ เจ้าตัวก็บอกว่าต้นปีหน้าเตรียมบินกลับไปลุยงานต่อค่ะ ซึ่งถ้ากลับไปครั้งนี้เนี่ยก็คงจะกลับไปยาวเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปมานานถึง สอง ปี พร้อมทำทุกงานแล้วก็ขอโฟกัสงานที่จีนเป็นหลักก่อนค่ะ